เราได้พูดคุยกับศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันแล้วก็อาจารย์ประจำ SIIT ไปแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเรายังพูดคุยกับอาจารย์อยู่ครับ แต่ว่าอาจารย์ท่านนี้เนี่ยไม่เคยเรียนที่ SIIT ไม่เคยสอนที่ SIIT ด้วย แต่ว่าอาจารย์ท่านนี้เนี่ยมีลูกนะครับสองคนที่เรียนอยู่ที่ SIIT ครับ และอาจารย์ท่านนี้เนี่ยเป็นเจ้าของสถาบันกวดวิชา Neo Physics Tutor นั่นเอง สวัสดีครับอาจารย์
ครับก็สวัสดีครับผมอาจารย์พิสิฏฐ์ วัฒนผดุงศักดิ์นะครับก็เป็นเจ้าของสถาบัน Neo Physics Center นะครับตำแหน่งอีกตำแหน่งก็เป็นนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนราชินีนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษนะที่สอนประจำอยู่กับหลายๆโรงเรียนนะครับเช่นโรงเรียนเซนต์คาเบรียล โรงเรียนราชินีโรงเรียนเซนต์หลุยส์นะเชิงเทรา โรงเรียนดีเอสเซนนะครับแล้วก็เป็น วิทยากรพิเศษในการติววิชาฟิสิกส์ให้กับสถานีโทรทัศน์วิทยุ แห่งประเทศไทยคือ อี ที วี นะครับ
ผมบอกเลยว่าผมตื่นเต้นมากๆอาจารย์เพราะว่าผมก็เคยเรียนกับอาจารย์ด้วยนะครับ <laughs> ที่ลูกอาจารย์สองคนเนี่ยเลือกเรียนที่ SIIT นะครับอาจารย์พอจะเล่าได้ไหมครับว่าทำไม ลูกทั้งสองคนเนี่ยถึงมาเรียนที่ SIIT อะครับ
ตั้งแต่เป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลนะครับกับผมก็เป็นอาจารย์พิเศษที่นี่มา สามสิบ ปีได้แล้วนะครับคือช่วงแรกที่ผมสอนเนี่ย นักเรียน นะเขาก็แบบคุยกันนะครับว่าเฮ้ยไปสมัครเรียน นะ SIIT หรือยังนะตอนนี้เขาเริ่มรับสมัครแล้วนะครับตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้จักนะครับว่า SIT เนี่ยคืออะไรก็ถามเขาว่าเฮ้ย SIT คืออะไรนะครับก็อธิบายให้เขาก็บอกว่าเนี่ย SIT เนี่ยก็ช่วงแรกนะครับสมัยก่อนนี้นะครับนะก็บอกว่านะเข้าไม่ยากนะครับแต่ว่าเรียนไปแล้วเนี่ยจบยากแต่ทุกปีเนี่ยก็จะมีนักเรียนนะมาพูดอะไรไปสมัคร SIT หรือยังไปสมัคร SIT หรือยังนะครับนะจนกระทั่งมาถึงนะเวลาที่ลูกชายคนโตผมจะเข้าเรียนนะครับนะเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาอยากจะเข้าเรียน SIT นะตอนนั้นผมก็เริ่มต้องมาค้นคว้าแล้วว่ามาดูว่า SIT มันคืออะไรนะครับก็ไปค้นคว้ารวมกับภรรยานะครับซึ่งตอนที่เขาเข้าเรียนเนี่ยนะก็ไม่ได้เรียนอย่างเดียวนะครับก็ทำกิจกรรมด้วย และตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยก็ได้มาสัมผัสกับ SIT นะครับว่าเป็นยังไง นะก็อาจารย์ที่นะสอนที่ SIT นะครับนะก็ให้ความสนิทกับนะนักศึกษาที่เรียนเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ ให้นะปรึกษาได้ต่างๆได้ได้นะครับแม้แต่การทำโปรเจกต์ตอนจะจบเนี่ยก็ยังมีการเป็นเหมือนกับ conference เลยนะมานะช่วยเหลือนักศึกษาเพื่อให้สามารถจบได้นะครับตรงนี้หลังจากนั้นนะครับนะลูกสาวคนต่อมาเนี่ย นะเขาก็ มาสอบนะที่ SIT ก่อนนะครับแล้วก็ได้ทุน full นะทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุน full ของ SIT นะครับซึ่งที่เขามีความประทับใจ SIT เพราะตอนที่มาสอบสัมภาษณ์เนี่ยตอน SIT เนี่ย present อะไรต่างๆเนี่ยนะทันสมัยมากเขาประทับใจมากเลยนะครับแล้วพอเขาเข้ามาเรียนเนี่ยผมก็ได้เข้ามาค่อนข้างจะใกล้ชิดกับ SIT เนี่ยมากขึ้นนะครับตอนเรียนจากรุ่นพี่เขาจนมาถึงเรียนรุ่นลูกสาวนะครับตอนนั้นอาจารย์ที่เข้ามาสอนนี่ก็ปรับปรุงเยอะมากเลยครับ ความใกล้ชิดการดูแลการเอาใจใส่ของอาจารย์จาก SIT เนี่ยก็ดีมากนะครับตอนจบนะจากที่ SIT ไปแล้วเนี่ยนะเขาก็ใช้ความรู้ตัวนี้นะครับไปต่อยอดนะเข้าเรียนที่ประเทศอังกฤษนะที่ ยู ซี แอล นะครับ กิจกรรมนี้ก็เป็นความประทับใจที่นะลูกเนี่ยนะครับผ่านการเรียนจาก SIT ไปนะครับซึ่งความรู้ต่างๆนี่ก็ได้อย่างเต็มที่นะครับตรงนี้
โอ้โหจากที่ฟังนี่คือแบบถ้าผมมีลูกนะผมจะแบบมามาเรียน SIT เลยดีกว่ามา <laughs> ถ้าเกิดสมมติว่ามีผู้ปกครองเนี่ยครับกำลังดูวิดีโอนี้อยู่เนี่ยแล้วลูกเนี่ยอยากจะเรียนที่ SIT เนี่ยอาจารย์มีคำแนะนำไหมครับในมุมของผู้ปกครองในมุมของพ่อครับ
คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังคิดอยู่ว่าจะส่งลูกเนี่ยเข้ามาเรียน SIT เนี่ยดีไหมนะครับ อย่างหนึ่งนะครับอย่างเช่นภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะไปรอดไหมในการเรียนนะครับนะผมบอกได้เลยว่ารอดครับ ตอนที่เข้ามาเนี่ยภาษาอังกฤษเราอาจจะยังไม่ค่อยดีนะครับแต่ทาง SIT เนี่ยก็ support ตลอดเต็มที่เลยนะครับในการที่จะให้นักไปรอดนะครับและในทางด้านวิชาการเนี่ยนะครับผมก็ให้ความมั่นใจนะครับว่าอาจารย์แต่ละท่านที่ สอนที่ SIT เนี่ยเป็นระดับด็อกเตอร์ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเป็นอย่างดีครับนักเรียนที่เข้ามาเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จในการเรียนจะมีความรู้ต่างๆที่จะเอาไปต่อยอดในการประกอบวิชาชีพนะครับหรือว่าที่จะเอาไปเรียนต่อในระดับสูงๆต่อไปนะครับสถาบัน SIT เนี่ยเป็นสถาบัน วิศวะอินเตอร์ที่ ผมกล้าพูดเลยว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยได้เลยครับ
ฟังแล้วแบบ รู้สึกว่าที่นี่นี่ <laughs> ดีจริงๆนะครับอาจารย์วันนี้นะครับต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยที่มาแชร์เรื่องราวนะครับในมุมของคนที่ไม่เคยเรียนที่นี่ไม่เคยสอนที่นี่แต่ว่ามีลูกถึงสองคนที่เรียนอยู่ที่นี่นะครับต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆครับที่มาแชร์เรื่องราวในวันนี้นะครับขอบคุณอาจารย์มากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ